แต่ดูเลยเด็กเขาไม่ให้ดูเนาะเดี๋ยว หมายถึง ปลาคลิปเมื่อกี้ป่ะเหรอ ปลา ปาก ปากลิฟเมื่อกี้เหรอปาดลิฟเหรออ๋อปาดลิฟเมื่อกี้อ๋อ ลิฟมันไม่ค่อยมีแล้วไงมันจะหมดแล้วมัน เอาขาหนีบไว้แล้วกัน ลิฟมันจะหมดแล้วก็เลยปาดหลายรอบ จะหมดแล้วมา มีบริจาคหรือเปล่าโก รับบริจาคปานแต่งหน้าศพไปนะ เนี่ยมันจะหมดแล้วมันค่อยมีแล้ว ถ้ารับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มันก็ไม่ยอมกลับ เมื่อเช้าแม่เขามาส่ง ลิปสีนี้ สีนี้ที่โพบอกว่าเป็นลิปเมนหมาเมนหมาเมนหมาดำอ่ะ วันนั้นวินนี่ก็บอกว่าสมกับที่โฟว่าแล้วแหละสีน่าเกลียดไปเช็ดออกเดี๋ยวนี้เลย ไม่มีอะไรอะฮ่าฮ่าฮ่า กว่าหนูจะซื้อใหม่ได้ อันเก่าต้องหมดก่อน อันนี้มีแต่เพให้ ไม่ค่อยซื้อเองหรออันนี้ก็เพซื้อให้ อันนี้ก็เพ พกมาหลายอันอยู่นะเนี่ย สีนี่ พกยามกินด้วย โอ้ยไพ่เมื่อไหร่จะกลับบ้านวะ อุ๊ย <coughs> ไพ่มันไม่ได้มาเล่นน้ำหรอกมาทำงานกลุ่มมาทำอยู่ตรงนู้นตึกตรงนู้น มันให้ยายนั่งรออยู่ตรงนี้ งานกลุ่มกับเพื่อน ตอนมาแม่เขามาส่งยายก็อุตส่าห์ล้างรถเมื่อเช้านี่รถเปื้อนแล้วฝนตก ง่วงนอนก็ง่วงตื่นตั้งแต่ตีสอง ยังไม่ได้นอนเลยนอนห้าทุ่ม นอนห้าทุ่มตื่นตีสอง เขามีงานทำเหรอ เขามีงานการทำ ทำเหมือนยายไม่มีงานมีการทำเนาะเออก็แก่แล้วเนาะก็อย่างนี้ ก็ดีแล้วมีงานมีการทำยายยายหนูคิดถึงพี่โอเดี๋ยวก็มาพี่โอเขาบอกให้ยายไปนอนถ้าไม่ไหวก็ไปนอนเลยลงไลฟ์เดี๋ยวนี้เขาบอก ตอนเที่ยงอ่ะ ยายไลฟ์ชั่วโมงหนึ่งนี้ตามจะหลับแล้วไงง่วงมาก ที่จริงก็จะนอนแหละทีนี้เซอร์ไพรส์บอกให้มารับมัน ก็คิดว่ามารับแล้วมันจะกลับมันยังไม่กลับโอ้ย เมื่อไหร่มันจะกลับเนี่ย นอนแม่งตรงนี้ไหม นอนตรงนี้ก็หลับตรงนี้เนี่ย เนี่ยที่นอน นั่งเหยียดขา ฝนมันตกไง หนูก็หลับ เพิ่งจะตื่นเออมีแต่คนนอนนอนนั่นแหละ ยายนอนแค่สองชั่วโมงเมื่อคืนยายนอนแค่สองชั่วโมง มันมีคนคุยไม่เลิกไงมีคนคุยไม่เลิก คุยยันเช้า คุยอะไรนักหนา ออกมาทำคอนเทนต์นอกบ้านเหรอครับใช่แล้วมารอเธอนั่นแหละเนี่ย มาคุยกันหน่อยพงศธร พงศธรกดให้หน่อย ฝนตกอ่ะยายอากาศมันมันดีอยู่เหรอ เอากลับยัง
ยัง
โอ้ยเมื่อไรจะกลับ ไหนไม่เห็นมีใครมาดูเลยไหนว่าเพื่อนจะมาดู
ก็มาดูอยู่
ให้ยายไลฟ์บอกว่าเพื่อนจะมาดูไม่เห็นจะมาดูเลย
เดี๋ยวเขาก็มาดูเองแหละ
อู้ เหม็นปะ